อีกหนึ่งฟาร์มตัวอย่างเป็นฟาร์มเกษตรนี่แหละเป็นฟาร์มตัวอย่างที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเนื่องด้วยพระเมตตาของพระพันปีหลวงด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็คือฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรันค่ะแผ่นดินแห่งความพอเพียงงอกงามด้วยพระเมตตาในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่แหล่งเรียนรู้เกษตรพอเพียงของชาวสงขลาค่ะ จากพระราชดำริอันเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนอยู่ได้ด้วยตนเองได้ก่อกำเนิดเป็นฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรันตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาซึ่งก็แพร่ขยายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่รวมศาสตร์แห่งการเกษตรทรัพยากรธรรมชาติและก็หัวใจของความพอเพียงไว้บนพื้นที่กว่า79 ไร่ฟาร์มแห่งนี้นะคะไม่เพียงเป็นแหล่งผลิตอาหารและก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างเดียวแต่ว่ายังเป็นศูนย์กลางแห่งความหวังและก็แรงบันดาลใจถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรผสมผสานให้กับประชาชนตามแนวทางพระราชดำริอันทรงคุณค่าค่ะ
ร้อยตำรวจเอกเจษฎาวุฒิเพ่งลายนะคะผู้จัดการฟาร์มค่ะเขาก็ได้กล่าวนะคะว่าฟาร์มแห่งนี้เนี่ยก็ตั้งขึ้นเมื่อปี 2552 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเกิดจากความร่วมมือของผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพและก็สร้างความมั่นคงให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนปัจจุบันนะคะฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรันก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่ประสบความยากลำบากหรือได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเข้ามาเรียนรู้และก็ฝึกปฏิบัติด้านการเกษตรเพื่อสามารถนำความรู้ไปพัฒนาพื้นที่ของตนเองและก็ขยายผลไปสู่พื้นที่รอบข้างได้นอกจากนี้นะคะฟาร์มเนี่ยก็ยังได้เปิดกว้างให้แก่ผู้คนเชื้อชาติค่ะได้เข้ามาเรียนรู้ทำให้ที่นี้นั้นเปรียบเสมือนแผ่นดินแห่งความพอเพียงที่งอกงามขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพระสกนิกรลองฟังเสียงแลค่ะ
ความตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับบ้านควนหรันตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเนี่ยเกิดขึ้นก็เมื่อปี 2552 ก็สืบเนื่องจากว่าชาวบ้านที่นี่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีผู้นำท้องที่โดยกำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้รวบรวมกันและก็ส่วนราชการว่าต้องการที่จะให้ มีการจัดตั้งโครงการความตัวอย่างก็หลังจากนั้นก็ได้มีการจัดตั้งเมื่อปี 2552 นะครับและจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งก็จะรับคนงานที่ได้รับผลกระทบเดินไปทำงานไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็คนที่ลำบากยากจนเข้ามาเรียนรู้เพื่อที่จะขยายไปทำในพื้นที่ของตนเองบ้างหรือว่าจะไปทำในพื้นที่ส่วนรวมบ้างในนามตัวแทนของสมาชิกความและก็เครือข่ายนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ท่าน นะครับสิ่งดีๆที่พระองค์ท่านได้มีโครงการมาให้พี่น้องประสบนิกรตรงนี้ตั้งแต่พุทธและไทยมุสลิมตรงนี้นะครับเราอยู่กันเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิมนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าพระองค์ท่านได้มอบสิ่งดีๆนะครับก็ถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าที่เราจะต้องดูแลและรักษาสืบสานรักษาต่อยอดไปชั่วลูกชั่วหลานครับ
ฟาร์มตัวอย่างบ้านควนหรันนะคะเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้กว่า 11 ฐานการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงถ่ายทอดแนวพระราชดำริสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้แก่การเพาะชำและทำดินเพาะเพื่อเรียนรู้การผลิตกล้าไม้และพัฒนาดินการแปรรูปกาแฟสูตรโบราณและการทำกาละแมกาแฟเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรการเลี้ยงผึ้งโพรงการทำปุ๋ยและก็ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ตามแนวทางเศรษฐกิจขออภัยค่ะตามแนวทางเกษตรอินทรีย์การเลี้ยงแพะไก่ไข่และก็ปลาเสริมความมั่นคงด้านอาหารแล้วก็การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่เน้นการพึ่งพาตนเองและการจัดสรรพื้นที่อย่างสมดุลถึงแม้ว่าวันนี้นะคะพระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแต่พระเมตตาและแนวพระราชดำริก็ยังคงงอกงามอยู่ในหัวใจของผู้คนบ้านควนหรันเปรียบเสมือนฟาร์มแห่งความทรงจำที่ยังคงปลูกชีวิตปลูกความหวังและก็ปลูกแรงบันดาลใจให้ชาวไทยรุ่นแล้วรุ่นเล่าเนี่ยถูกต้นกล้าและก็ถูกหยาดเหงื่อคือพลังแห่งความจงรักภักดีที่ชาวบ้านรวมกันสืบสานเพื่อให้ความงดงามนี้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านานค่ะ